ยังไม่ได้เลย
ได้กระทงแล้ว สบายดีพี่น้อง ได้กระทงแล้ว หาก็ได้กับโจ้กับเบาเฮ้ยบ่าวโจ้กับบ่าวไก่พี่น้อง
บ่มีคู่เนาะ
เนี่ยมาบ่มาเป็นคู่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พ่อก็มาเป็นคู่ดิ
เออ <laughs>
ราคาเอาวะ
น้ำเมียวนางนุ่นกำลังเลือกกระทงอยู่พี่น้อง คันคนบ่มีคู่บ่ต้องเลือกงามก็ได้
อ่ากระบะหาเด้อกำลังหา
<laughs> คือว่าอ้ายนี่ยังว่ามีคู่ล่ะกับนี่กับบ่โจ้นี่
อืมอิจฉา
<laughs>
กระบะกูบ่มีเลย
อ๋อน้ำเมียวแต่งเองบ่น่ะ แต่งเองบ่น่ะ
แม่นดอกไม้อันเขาเจ้าใส่บ่อันนั้นน่ะ
ได้กระทงแล้วพี่น้อง สวยบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่ของน้ำเมียวงามบ่ ของไก่ ใส่เงินไปนำ 9,000 บาทเนาะพี่น้อง
มาเทียบกันดูมาเทียบกันดูกับบ่าวบอกของบ่าวไก่กับของข่อยไผงามนี่เบิ่งดีด้วย
ของบ่าวโจ้ว่าซะ
นี่เอาลงแบบนี้มันจะสิเบิ่งจังซี่ บ่อยากเว้านะงาม
ของบ่าวไก่ใส่เงินไป 9,000 บาทเพื่อ
ของน้ำเหนียวใส่พันดอน
ชีวิตจะได้ก้าวหน้าก้าวหลัง
เขาเจ้าว่าเงินเก่าเงินเก่าเงินเก่าไปเงินใหม่เข้ามา
แม่นบ่
แม่น
อะไร
เงินเก่า
เอออ่าค่ะ
เงินเก่าออกไปเงินใหม่ก็เข้ามา
ลอยกระทงครั้งนี้ก็ อุทิศให้ ไอ้ เจ้าไอ้แม่น้ำคงคาเนาะพี่น้อง ขอให้ ข้าพเจ้าลูกไก่ เบิดทุกข์เบิดโศกขอให้พบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้า ก็ใส่เงินไป 9,000 เนาะพี่น้อง
ฮะ
ไปแล้วพี่น้องของไก่นะไปพุ่นเลย พุ่นเลย นี่
แล่นไปนะ
ทำอันนี้มือทำนะ ไปต่อได้กันเด้อ แล้วกระทงร้อยไปสกอยจังเอาบ่ข้าวเก็บ
อ่าแล้วไอ้โจ้เฮ็ดอิหยังบุญอิหยังมาคือได้คู่กันอันนั้นนะ
ได้คู่กับไผน่ะโจ้
ไปซ้ำน้ำกัน
กับเฮาได้นั่นได้
ปล่อยกระทงมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ตอนนี้คล้ายๆฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ฟ้าครึ้มๆ ไก่ขอบบุญขอบคุณในครั้งนี้เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ นำพาไก่มาเฮ็ดบุญทำบุญเนาะในครั้งนี้ และตอนนี้ ไก่ว่าสิมอบเงิน
อ่าเฮา
แต่บ่มีอันนั้นพี่น้องบ่มีหม้องบริจาคแต่ไก่สิไปหยอดตู้เอาเนาะพี่น้อง ไก่ไปหยอดตู้บริจาค แล้วโอกาสหน้าไก่สิได้จั่งสิได้มอบเด้อพี่ เพราะว่า พี่เพิ่นอยู่ทางไอ้สวีเดนเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ให้ไก่มอบเงินให้ แล้วก็ไก่ก็มาค่ำมามืดเนาะก็เลยบ่ได้
ลองดูข้างหน้า
อันนั้น ก็เลยบ่ได้มอบเงินมันเขาเจ้าปิดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องบริจาคเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สิได้กลับ สู่ภูมิลำเนาบ้านนาโมงเนาะบัดนี้ แล้วก็ ตอนนี้ฟ้าครึ้มพี่น้องเอ้ยคล้ายๆฝนตก ฝนตกเลยนี่นะ เนาะโจ้ มากัน6คนกับรถ3คันพี่น้อง ฝนตกห้ามเฮาแน่นอนทำเมื่อนี่
ตาบนสุดด้วย
ยังเอา
ตอนนี้คนเฮากำลังหิวพี่น้อง
ได้
ตกแล้วนี่ ฝนตกแล้วพี่น้อง
เอาฝนตกเข้ามาก่อนเนาะ
เข้ามาก่อนทำโจ้
จิ้มบ้าง จิ้มแล้วหาที่บ้านเนาะ
อายโจ้ค่ะ
ทำบุญ
ได้เอาวันนี้ไอ้โจ้
<laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อก็บ่ได้บัดนี้ ตาย แนวแหละ เกิดมาลำบากเนาะขี่รถจักรมาฝนตกเมื่อบ่ได้ แต่ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย ได้มาทำบุญมาเนี่ย ก็โล่งใจสบายใจ บ่ได้คิดน้อยใจวาสนาตัวเองเลยพี่น้องอะ มีความสุขด้วยซ้ำ เฮาพอใจเนาะเฮามาด้วยใจ ฝนก็หัวใส่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องอะ กินไข่ลวกพี่น้อง แต่ยังฮ้อนตอนนี้กินยังบ่ได้ น้องนนท์ ง่วงนอนบ่
หิวเปล่า
หิวข้าว ซื้อดิซื้อกินดิห้านแม่เราปิดบ่
เออ
เขาได้บ่ยังบ่เหลือบ่
ขอบคุณได้บ่เรือบ่แม่ หมู ได้เบิร์ด
ฝนตกพี่น้องมานั่งเป็นหมู่แหน่ ไปละสองคนนั่งนัดกับแฟนเรา
เมื่อละ
จักเมื่อบ่ฮอดดอกยันแหว่แถวนั่นแหละผมว่าฝนตกเมื่อบ่ได้ดอก
อืม
เขามากันน่ะ6คนพี่น้องเอ้ย
มาคนเดียว
ยังนุ่นไปนอนอย่านอนน้ำมันอะไรแยะ
มาอ่า
อ้าว อ้าว
อ่า อายางไอ้กายโอ้
โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่บัดนี้
พามาอย่างงาม
ขามายังงาม ขาเมื่อเด้
มาตกน้ำ
<laughs> สมาเนาะ สมาน้ำมันใครแต่ใส่เสื้อแขนยาวมา มันเลยบ่หนาว ไกลมากกันน้ำเมียวพี่น้องซ้อนกันน้ำเมียว <laughs> สภาพการกลับกับตอนมานั้นต่างกันแล้ว
ทำกันมาต้องจ้องกับมัน
<laughs> สบายดีพี่น้อง ไก่คลิปนี้ก็ไก่สิมาต่อจากอันนั้นเด้อ วันลอยกระทงเด้อพี่น้อง แต่ลอยกระทงแต่เมื่อวานนี้ แต่ไก่บ่ได้ลงคลิปเนาะ มื้อนี้ไก่หาก็สิได้ลง เพราะว่าไก่ก็ยุ่งเวียกหลายเนาะ อยู่ทางเฮือนลุงเนาะ งานศพลุง ไก่ก็เพิ่งสิได้มีโอกาสลงคลิปมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็เวลาก็ 3 ทุ่มกว่าเนาะพี่น้อง แต่ไก่ก็ยังอยู่ เมื่อคืนนี้ไก่ก็บ่ได้นอนพี่น้อง หาก็ได้นอนกลางเว็นนี่ แต่ตอนนี้ก็อยู่พี้แหละ อยู่โนนสูงพี้แหละพี่น้อง